หำหมากับพานบอยแล้วนะคะ เราก็ มาหา นายพานมาศนะคะนายพานศิลป์อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ได้ข่าวว่าเจอผึ้งรังใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่นายพานมาศบอกว่าเจอรังใหญ่กว่านะแต่เราจะฉีกไปหานายพานมาศนะคะ เขาป้องได้ล่ะ หานายพานมาศนะบอกว่ารังใหญ่นะ เราไปลุ้นกันนะคะ ตากล้องจะพามุดป่านะคะ ปึ๊บปึ๊บเจอนายพานมาศนะคะ ทางไหนวะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคน มุดยากนะคะ ทุกคนเป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ทุกคน
เขาฟองไหม
อ้าวเขาป้องไม่ว่าสันกูมาแล้ว
กิน
ไหนกูไปซะ เขายาก
นี่ครับ
ตั้งลำก่อนนะคะ เห็นแต่นายพานนะคะพึ่งมันว่าห้อยโอนต้นดูเลยรังโคตรใหญ่เลยนะคะ ทุกคน ป้ารังใหญ่มากเลย ทุกคนเห็นหรือยังนุ่นดำๆเดี๋ยวตากล้องจะซูมให้ดูนะคะ พุ่น มือสั่นนิดนึงนะคะ นั่น ป้ามิมหั่งนี่ไหมทุกคน เรา ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะคะ มันรังใหญ่เกินนะคะ ขนาดรังเล็กเรายังโดนมาแล้วนะคะเมื่อวานเบ้าตานะคะ อันนี้ พี่บอย มาหาคู่ทางนี้แล้วรังใหญ่มากเลย ทิ้งอาชินไว้นั่น <laughs> มาหาคู่รังนี้นี่
เอาไปกินละ
มันต้องมีคู่นะคะถ้ารังใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีคู่นะ บางทีอาจจะเป็นหำหมานะคะ คู่มัน <laughs> เจ้าของพ่อหำหมาชิ้นพ่อคู่มันหังใหญ่ <laughs> พี่บอยเนาะ
สาย เหมือนสาย สายที่มาห้องนอน
มันบ่ชื่อกันเนาะ
ย่างเรื่องไปกินห้องนอน
โอ้กับขาสั่นเนาะ <laughs> สูคนสาเนาะ
ย่างสา ฟองไว้ไว้ สองทีไว้ สาสองเดี๋ยว เอาห้องนี้ไปกิน
เหียงทั้งบุญถึกเบาตาละที <laughs> ได้ยินว่าถึกเบาตาแล้วคุณ นายพานศิลป์ของเรา น้องใหม่นะคะ
ทีนี้
น้องใหม่ปีนี้เพิ่งมา ครั้งแรกนะคะ ได้ยินว่าโดนเบ้าตาไปแล้วมั้ง <laughs> ห่างใหญ่ดิเนาะ ผึ้งเดือนห้านะคะน้ำหวานเต็มปิบนะคะอันนี้รังใหญ่นะคะ เราพาเข้าป่าทุกวันนะคะช่วงนี้ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะคะเราลงให้วันต่อวันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอช็อตเด็ดๆนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรานายพรานทั้งสองนะคะทั้งสามนะคะบางวันก็มาสี่นะคะ ไม่แน่ไม่นอนนะคะ ตอนนี้นายพรานมาศกำลังเอาอยู่นะคะแต่กล้องเข้าใกล้ไม่ได้นะคะเรารอให้เขาเอาลงมาก่อนนะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนแบบเมื่อวานนะคะ
ตั้งใจอยู่
ไม่สูงเท่าไหร่นะคะรังนี้ หาคู่มันเร็ว ฝั่งนู้นก็เอาผึ้งอยู่นะคะยังไม่ออกมาจากป่านะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะผึ้งถ้าอยู่มันอยู่เป็นหมู่บ้านนะคะทุกคน อยู่เป็นหมู่บ้านเลยนะคะ4-5 หลัง10 หลังก็มีนะคะ ผึ้งมิ้ม มิ้ม ถือออกไปเลยเด้อ โอ้ทุกคนหัวน้ำมันใหญ่มากเลยป๊าด ดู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 นะป้าน้องเราจะเอาแม่มันออกนะคะ ตากล้องนั่งอยู่นี่แหละนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม แม่มันบินมันบิน ตากล้องสู้ชีวิตนะคะ อู้ เดี๋ยวตากล้องขออนุญาตถอยออกก่อนนะคะ
ถอยถอย
ถอยเลยนะคะนายพรานดังอึกบัดหนึ่งแล้วนะโอ้วีวีมาแล้วนะ เราจะไปดูตอน ออกจากป่าแล้วนะคะ ขณะนี้ผึ้งได้บินตามหัว ตากล้องมานะคะนี่ตากล้องต้องจุดบวบนะคะนี่ นายพรานมาถือมา อู้ผึ้งมีมหายแห้ง นี่มึงจือบอ น้ำกูมาตี
เปลืองทรัพยากรอยู่
ไง นี่
เปลืองต้นทุนอยู่
เนาะถูกตอนบกลุ่มเนาะ มีน้ำเป็นสิบวันนี่แม่ป้าลุ่มตอดกล่องแล้วทุกคน พี่น้องมันลุ่มตอดกล่องยังวะ โอ้
แล้วที่ว่าไปเอาหัวน้ำกับแม่
<laughs> เอาห้างหน่อยออกก่อนเดี๋ยวพี่บอย รังใหญ่มากเลยนะคะ ถือไว้นะคะ พานบอยเอ้ยพานบอยกับพานศิลป์นะคะ เสียงเอออยู่ในป่านะคะน้องไซต้องโดนนะคะ ไม่รอดนะคะ ป่านี้ ได้ยัง เดินออกมาเลย <laughs> เขาหาหมดแล้วเดินออกมาเลย มาหาป่านี้กันนี่พานมาได้ตัวพานมันมาได้รังใหญ่ ว่าบ่ถึก นี่ผึ้งของเรานะคะ ป่านี้เรายังหาหมดแล้วยังวนเวียนอยู่ในป่านี้อยู่นะคะ นี่ผึ้งเยอะมากอยู่เป็นหมู่บ้านเลยนะคะ นี่สองรังนะนี่ ตากล้องถือไว้อยู่นี่ พานบอยกับพานศิลป์ก็ได้อยู่นู่น กำลังจะออกมานะคะ นี่ถนนนี่ มุดออกมาเลย ไปแล้วนี่ถนนนี่เขากองอยู่นี่กันหมดแล้วนี่เขามารอหมดแล้วนี่ออกมาแล้ว เขาหาหมดแล้วแหละลงมา